โค้ชพลังจิต Spiritual jumping กระบวนการก้าวกระโดดสู่ชีวิตใหม่ อาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุขครูทางจิตวิญญาณยุคใหม่ ต่อเลยนะคะ มารอบเช้าในยุคก่อนผู้คนแสวงหาสัจธรรมด้วยการออกบวชทิ้งบ้านทิ้งเรือนไปเป็นอนาคาริกหรือผู้ปฏิบัติจิตแบบวิเวกอยู่ในถ้ำในป่า อยู่กับตัวเองอย่างทุกข์อยากยากลำบากทรมานเป็นสิบสิบปี หรือบางคนใช้เวลาทั้งชีวิตแต่ในยุคใหม่ ในยุคนี้จักรวาลเปลี่ยนไปนอกจากเหตุผลที่ได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ว่าเป็นอิทธิพลของการเปลี่ยนแปลงของคลื่นแม่เหล็กโลกแล้ว นอกจากนี้แล้วยังมีดาวบางดวงเคลื่อนมาตามวงจรของดาววงโคจรของดาวเคราะห์ดวงที่ 12 ที่เรียกว่านิบิรุหรือ Planet X กล่าวกันว่านิบิรุมีขนาดใหญ่กว่าโลก 4 เท่า มีมวลมากกว่าโลก 23 เท่า มีผงฝุ่นเหล็กออกไซด์ ซึ่งเป็นผงพิษฝุ่นกระจายรอบตัว ส่วนหางมีประจุแม่เหล็กไฟฟ้ายาว 14 ล้านไมล์ เนื่องจากเป็นดาวที่มีมวลสูงแล้วก็มีธาตุเหล็กมาก จึงมีสร้างความปั่นป่วนให้กับสนามแม่เหล็กไฟฟ้าได้ องค์การบริหารการอวกาศสหรัฐนาซาหรือว่าองค์การนาซายืนยันว่าหากวิถีโคจรของนิบิรุเข้าใกล้โลกและดวงอาทิตย์จะส่งผลต่อคลื่นแม่เหล็กโลกทำให้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายทำงานผิดปกติอีกทั้งคลื่นการแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากดวงอาทิตย์จะเพิ่มปริมาณมากขึ้นด้วย สำหรับคำว่านิบิรุเป็นชื่อเทพเจ้าองค์หนึ่งแห่งอาณาจักรบาบิโลนตามทฤษฎีของ เซซาเรียชิซินผู้เขียนในหนังสือชุด Earth Chronicles ที่ว่าด้วยการกำเนิดมนุษย์ที่มาจากต่างดาวชื่อเซซาเรีย ชิซิน เป็นผู้ศึกษาจารึกโบราณ ของชาวซูเมเรียนได้ถอดความจารึกเหล่านั้นเป็นภาษาอังกฤษมีเนื้อหาสำคัญว่าชาวซูเมเรียนสืบเชื้อสายมาจากเผ่าอนานูนากีหรือเนฟิลิม มนุษย์ต่างดาวที่มาจากดาวนิบิรุอันเป็นดาวที่มีสิ่งมีชีวิตซึ่งมี อารยธรรมสูงอาศัยอยู่แล้วก็เคยมาเยือนโลกเมื่อเนิ่นนานมาแล้วทั้งนี้งานของเซ ชาเรียซิซินชิ้นนี้ไม่ได้รับการยอมรับจากนักวิทยาศาสตร์และผู้ชำนาญการด้านโบราณคดีแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามการโคจรของนิบิรุ ที่มาเยือนโลกทุกรอบ 3,657 ปีที่มาพร้อมกับสนามแม่เหล็กสนามพลังคลื่นแม่เหล็กที่รุนแรงจะส่งผลเปลี่ยนแปลงคลื่นจิตสำนึกของมนุษย์ นอกจากความลึกซึ้งที่ผมได้สัมผัสจากจิตวิญญาณเบื้องบนครูผู้ยิ่งใหญ่นามตอสผ่านเข้ามาในจิตในขณะที่ผมอยู่ในห้วงลึกของสมาธิ ดำดิ่งลงสู่ระดับสำนึกจักรวาล Super Consciousness ได้บอกกับผมว่าบรรพบุรุษของมนุษยชาติและเชื้อพันธุ์แห่งชีวิตมาจากดาวดวงอื่นเมื่อหลายแสนปีมาแล้ว ซึ่งนิบิรุก็เป็นหนึ่งในนั้น เดินทางผ่านกาลเวลามา เพื่อมาอาศัยบนดาวเคราะห์โลก โลกเป็นดาวเคราะห์เสรีที่ทำให้จิตวิญญาณจำนวนมากมายจากระบบสุริยะจักรวาลอื่นๆ เดินทางข้ามกระแสกาแล็กซี่มาอาศัยในมิติของมนุษย์โลก เพื่อยกระดับจิตวิญญาณหรือพัฒนาภูมิปัญญาแห่งชีวิต ไปสู่การรู้แจ้งดังที่พุทธศาสนาเรียกว่าตรัสรู้นั่นเอง ตลอดหลายพันปีที่ผ่านมามนุษย์ถูกความรู้สึกแบบสัญชาตญาณของสัตว์เข้าครอบงำทำให้ไม่สามารถวิวัฒนาการได้ก้าวไกล แต่ยุคนี้เป็นยุคก้าวกระโดดทางจิตวิญญาณครั้งยิ่งใหญ่มนุษย์ไม่จำเป็นต้องปฏิบัติธรรมแบบเดิม ฝึกจิตแบบเก่าทำตัววิเวกสันโดษทิ้งทุกอย่างไปสู่ความเข้าใจชีวิต แต่เป็นการเรียนรู้ชีวิตในรูปแบบใหม่ที่สามารถอยู่กับความจริงในโลกปัจจุบันได้ แล้วก็ตระหนักรู้ความจริงที่เหนือกว่า ที่ความจริงที่เหนือกว่าที่การบรรลุแจ้งในธรรมชาติสูงสุดที่มีอยู่ในตัวมนุษย์ จากการสั่นสะเทือนของจิตในตัวมนุษย์เอง ผ่านคลื่นความถี่ของโลกและจักรวาลครูตอสบอกอีกว่าการทำ Spiritual jumping คือวิธีการหนึ่งที่ง่ายที่สุดในโลกทางกายภาพ มนุษย์ เพราะมนุษย์อาศัยกายภาพที่เป็นที่อยู่ของดวงจิต เมื่อเขาอาศัยร่างกายนี้อยู่ความยึดร่างกายที่เป็นตัวตนของมนุษย์ทำให้มนุษย์มีความผูกพันกับเซลล์ทุกเซลล์ที่อยู่ทั่วร่าง แท้จริงแล้วเซลล์ทั้งหมดเป็นเพียงเครื่องมือของจิต ซึ่งตัวจิตแท้ๆไม่ได้อาศัยสิ่งใดเลย แม้ขณะออกจากร่างนี้ แต่ตราบเท่าที่อยู่ในร่างกายที่เป็นมนุษย์ จิตยังใช้การเคลื่อน กระแสไฟฟ้าผ่านเซลล์ ผ่านการรับรู้กลไกของสมองและกลไกของหัวใจในการขับเคลื่อนความรู้สึก ความคิด การตัดสินใจ ความเชื่อ รวมทั้งกระบวนการแห่งการรับรู้ทางกายภาพทั้งสิ้น ตลอดหลายพันปีมานี้มนุษย์จำนวนมากไม่สามารถพ้นขีดจำกัดนี้ได้ เพราะมนุษย์ส่วนใหญ่มุ่งเอาตัวรอด และอยู่รอดในโลกใบนี้ มุ่งในเชิงวัตถุและการครอบครองมุ่งเน้นการอยู่เหนือสรรพสัตว์อื่นๆทำให้มนุษย์ไม่เห็นสิ่งที่เหนือกว่าการมีชีวิตอยู่ ถ้ามนุษย์สามารถวิวัฒนาการทางจิตได้สูง สุดตามที่เคนวิลเบอร์ นักปรัชญาและนักวิทยาศาสตร์วิทยาชื่อดังของโลกเจ้าของทฤษฎีบูรณาการที่ได้กล่าวถึงวิวัฒนาการทางจิตไว้ว่าเมื่อมนุษย์เราเข้าสู่ขั้นสูงสุดของสเปกตรัมทางจิตแล้วตามการแบ่งแยกสภาวะจิตออกเป็นระดับต่างๆ มนุษย์จะสามารถเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลเข้าสู่ความรู้แจ้งในระดับที่หลุดจากการดิ้นรนแบบมนุษย์ ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่มีอะไรเป็นจริงในโลกนี้ คุณก็จะหลุดพ้นจากข้อจำกัดทั้งมวล เป็นคุณเชื่อว่าสรรพสิ่งดำรงอยู่ด้วยความเป็นอิสระ ไม่มีใครเป็นเจ้าของใคร ไม่มีใครควบคุมใคร ทุกสิ่งเป็นอิสระอย่างแท้จริง คุณจะอยู่เหนือโลกแห่งความคิดของคุณได้โดยฉับพลัน เอาวันนี้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อ